เทคนิคของเราก็อาจจะไม่ได้แบบถูกต้องเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่ต่างกันออกไป อันนี้เรามาแชร์วิธีของเราในทุกๆวันให้ทุกคนได้ดูกันนะ ขอบตาก็คือแบบว่าบวมตุ๋ยคล้ำมาก ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้น เราก็จะมา ปิดใต้ตาดำของเราด้วยนี่เลยค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Catrice นั่นเองค่ะทุกคน Catrice เขาก็มีความโด่งดังมาพอสมควรแล้วนะ เราก็ซื้อมาใช้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ number ที่เราใช้ก็จะเป็น number ยี่สิบ Warm Beige นั่นเองนะทุกคน รุ่นนี้ก็คือปกปิดดีเลยค่ะ เราก็จะทาประมาณนี้นะ สองข้าง